จากร้านขายยาธรรมดาธรรมดากลายเป็นแบรนด์ดังระดับโลกที่คนทั้งโลกรู้จัก เขาคือผลิตภัณฑ์อะไรไปฟังกัน ในปี หนึ่งเก้าแปดหก เภสัชกรชื่อจอห์นเบอร์เมอร์ตัน ที่เมืองแอตแลนตาสหรัฐอเมริกาได้คิดค้นเครื่องดื่มในฐานะเป็นยาแก้ปวดศีรษะ แต่เพื่อนของเขาแฟรงค์โรบินสันเป็นคนตั้งชื่อใหม่ ออกแบบโลโก้ด้วยมือของเขา และโลโก้นี้ก็ยังใช้อยู่ณทุกวันนี้ แต่ในปี หนึ่งแปดเก้าสอง นักธุรกิจชื่อเอลซาเซนเดอร์ได้ซื้อสูตรและตั้งชื่อบริษัทขึ้นมา ชื่อว่า Coca-Cola Company จากนั้นก็วางขายจำหน่ายไปทั่วสหรัฐอเมริกา และขยายแบรนด์ด้วยตลาดที่แข็งแกร่งด้วยการทำป้ายโฆษณา โปสเตอร์ และการสร้างการจดจำขึ้นระดับโลก โดยเข้าสู่ตลาดหุ้นในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า New York Stock Exchange หรือ เอ็น วาย เอส อี ราคาเริ่ม ไอ พี โอ อยู่ตอนนั้นอยู่ณที่ สี่สิบ ดอลลาร์ต่อหุ้น ทุกอย่างที่ดูสวยหรูแต่หุ้นกลับดิ่งลง ในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ตลาดหุ้นสหรัฐร่วงหนัก หุ้นของ Coca-Cola ก็ติดลบไปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าพื้นฐานของหุ้นจะเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานดีอยู่แล้ว แต่ก็ยังลบไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจุดนี้ทำให้วอร์เรน บัฟเฟตต์มองเห็นโอกาสในการลงทุน เริ่มสนใจในหุ้น Coca-Cola ในปี หนึ่งเก้าแปดแปด แล้ววอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ยังถือหุ้นนี้ณทุกวันนี้ ตั้งแต่นั้นมาหุ้นของ Coca-Cola ก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง และกลายเป็นหนึ่งในหุ้นที่จ่ายเงินปันผลที่มั่นคงที่สุดในโลก กลายเป็นหุ้นที่มีแบรนด์ดังระดับโลกจำหน่ายมากกว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลก ซึ่งมีผลิตภัณฑ์มากกว่า ห้าร้อย แบรนด์ เช่น โค้ก สไปรท์ แฟนตา สมาร์ทวอเตอร์ เป็นต้น และวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ยังถือหุ้นของ Coca-Cola ตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าแปดแปด จนถึงทุกวันนี้ เบิร์กเชียร์ ไฮเวย์ได้กำไรจากเงินปันผล Coca-Cola กว่า เจ็ดร้อย ล้านถึง แปดร้อย ล้านต่อปี เหตุนี้ Coca-Cola จึงเป็นหุ้นสายปันผลที่จ่ายเงินปันผลอย่างแข็งแกร่ง แล้วคุณล่ะคิดว่าความสำเร็จของ Coca-Cola มาจากอะไร มาจากการตลาดที่แข็งแกร่ง หรือแบรนด์ที่ฝังลึกอยู่ในใจของผู้คนมากมายได้ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยด้านล่างนี้ได้เลย Coca-Cola อาจจะเป็นเครื่องดื่มสำหรับบางคน แต่สำหรับนักลงทุนอย่างเราๆแล้ว มันคือบทเรียนทางธุรกิจที่ล้ำค่า แล้วคุณได้อะไรจากเรื่องนี้บ้างครับ ลองคอมเมนต์พูดคุยมุมมองของตัวเองในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลย